ไอสัตว์ตื่นเต้นหน่อยมานี่แล้ว <laughs> เดี๋ยวตรงตรงตรงสวัสดีครับผม ชื่ออะไร นะอ่า บังแลมโบ <laughs> โอเคบังพี่ถามหน่อยก่อนก่อนหน้านี้ที่จะมาฟังที่นี่เมื่อก่อนทำอาชีพอะไร อ่ะเดี๋ยวอาชีพอะไรได้ยินไหม
ดีไหมฮะ
อ่า อ่าเมื่อก่อน
ตกงานพี่ตกงาน
ตกงาน
ใช่ฮะตอนโควิดนะฮะตอนนั้น
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ ชีวิตพัง
ชีวิตพัง
ชีวิตพังเลย
อ่ะแล้วมาเจอมาเจอดอกดิสได้ยังไง
ยับมาเลย มาเจอดอกนี้ก็ใน Facebook อะฮะ
ใน Facebook
ใช่ใน Facebook ก็เลื่อนๆหาดูเอ้ยเราจะทำอะไรได้บ้าง
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็มาดูแบบตัวนี้แบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอที่แบบลูกค้าช้อปปิ้งเอง
วันแรกวันแรกที่รู้สึกว่าเฮ้ยเข้ามาเนี่ยเราได้เป็นเจ้าของแอปและแค่มาขยาย user อย่างเดียวเนี่ยและลูกค้าช้อปปิ้งเองเนี่ย วันแรกรู้สึกยังไง
มัน <laughs> มันมีด้วยเหรอ
อ่าอ่า
ใช่มันมีด้วยเหรอแบบเนี้ย
มีสิไม่มีได้ไงอ่ะ
ก็แบบไม่เคยเจอเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นผมก็หาดูว่าเฮ้ยมันมันมีหลายอย่างเนี่ยในโซเชียลอ่ะ
อ่า อ่า มีตังค์ไหมตอนนั้นมีตังค์ไหม
ก็ มีมีบัตรประยุทธ์
<laughs> โอเค
นี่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 เดี๋ยวเปิดรูปให้ดู
อ่าโยดู เย็ดแม่คนเย็ดแม่มึงควรภูมิใจนะ
ของแท้
บัตรคนจนเนี่ยเย็ดแม่จนสัตว์อ่ะ
กับมือถือติดโป๊ออนหน้าจอแตกยับครึ่งละพันกว่าบาท
อ่าเนี่ยเนี่ย อันนี้คืออันนี้คือไปรับเลยนะ
ใช่
กูถามนิดนึงตอนที่ไปรับเนี่ยความรู้สึกเป็นไง
อันนี้
รู้สึกหน่อยไหมหรือว่าหรือไม่คิดไม่คิดที่อะไรเลยตอนนั้น
คือเราก็ไม่มีอะไรแล้วตกงานหกเดือนนะพี่เดือนเดียวยังจะตายหาโอ้
อ่า <laughs>
โหแย่จริง
อ่าโอเค
ใช่แล้วพอมาเจอที่นี่แบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรอ
ก็คือไม่เคยทำอินเทอร์เน็ตไม่เคยออนไลน์เลยถูกปะ
ใช่ทำอะไรทำ
ถ้าจะให้ขายก็คือคงไม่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 ทำเพราะว่า
ขายยังไงก่อน
<laughs>
ขายยังไงเออเราทำไม่เป็นอะไรเนี่ย
โอเค ทีนี้
ใช่
ตอนเริ่มต้นซื้อไปกี่ชิ้น
ก็สองสามชิ้นนะฮะตอนนั้นเขามีนี่ด้วยใช่ประมาณสองชิ้น
ซื้อไปสองชิ้นอ่าโอเคซื้ออะไรไปซื้ออะไรไปตอนนั้น
บาโลซี่ฮะ
มีรีวิวไหมกินอะไรไป
บา อ่ามีมีมีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวหาดูให้เดี๋ยวหาดูให้
อ่ามาดูสิ
ต้องมีอยู่แล้วรีวิวผมออกไปแจกอะไรอย่างนี้
อ่ากินอะไรไปกินอะไรไปมาดูหน่อยนะ
อ่า
เปิดให้เพื่อนดูหน่อย
บาโลเซ่นะครับมีอยู่
อ่า ไหนดูสิ กินอะไรไปนะ
ได้ เนี่ยฮะ
เย็ดแม่หล่อโฮกไอ้สัส
เออ
ไอ้ที่นี่ขาดแค่มีดนะฝั่งเนี้ย ฝั่งฝั่งนี้ถือมีดนี่คือใช่เลยนะ
ใช่เลยใช่เลย
โอ้แอค แอคเชี่ยอะไรนักหนาเลยสัส
โอ้
สองฝั่งแอคหมดเลยโอ้
เอ อยังตึง
อันนี้ไอ้บังนี่คุณบังครับ
เอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้สัส
โอ้ เย่จริงตอนนั้นเย่จริง
หลังจากที่เข้ามาแล้วสร้างยอดดาวน์โหลดอย่างเดียว
ใช
ตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง
่
รายได้รวมเท่าไหร่หลังจาก
โอ้โห
อ่ารายรวมรายได้รวม
อ่านะฮะอ่าอันนี้นะฮะตอนนี้คือ ไอ ดี ผมนี่ขาย ล้านหนึ่งก็ไม่ขายนะฮะ
รายได้รวมเท่าไหร่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
หนึ่งล้านหนึ่งแสนก็หมื่น
ถอนไหมวันนี้
ถอนถอนถอน
อ่าถอนเท่าไหร่ค่อยๆค่อยๆมามาหมุนกล้องหมุนกล้อง อ่าดูนะ
อ่านี่นะฮะ
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้
จากหลักพัน
นี่คือจะเป็นการถอนเงินจากแอปนะอ่ะถอน
อ่าโอเคไปที่แคสด้านบนนะฮะ
ถอนเท่าไหร่
อ่าหมื่นห้าเลยนะฮะ
อ่าหมื่นห้าหมื่นห้าถอนไปใส่มือสั่นได้วะ
แต่มือสั่นมือสั่นตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าถอนถอนถอน หมื่นห้า โอ้ยแสนห้ามีตังค์หรือเปล่าไอสัตว์ถอนแสนห้านะแหม มึงจะโกงกูเหรอ
ยอกยอกยอก
ไอสัตว์
อ่า
ดีนะระบบดีอยู่ กดเนียนเลย
เรียนเรียนเรียน
นะกด
อ่าถอยเรียบร้อย
เดี๋ยวนะหักอ่าหักภาษีด้วยอ่ากดถอนีอ่ะปึ๊บอ่า
อ่าภาษ อ่านี่เข้าตรงนี้นะฮะ
ไปกดไปรอ โอ ที พี
ครับผม
มันจะเด้งมาไหม
มาอยู่
มันจะเด้งมาหรือเปล่ามันต้อง
พี่บังปิดอันนี้
ฮะ
พี่บังปิดมันไม่เด้งนะ
มึง Wi-Fi หรือเปล่ามึงไม่ใช้ Wi-Fi ออฟฟิศอ่ะ
อ๋อออกไฟไม่ได้เหรอ
โอ้ยไม่ได้ดิสัตว์
อ๋อ
เปิดโหมดอันนี้ก่อนเปิดโหมด
อ่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
เปิดเปิดโหมดพระอาทิตย์ก่อน
อ๋อเปิดหมดพระอาทิตย์
คืออะไร
อันนี้เหรอ
เออเปิดแล้ว อ่า
เหรอ
เด้งละไปตรงข้อความเลย
อ๋อ
ไหนอะไม่เห็นมาเลยข้อความ
ใช่พี่พี่บังต้องไปข้อความ
อะไรวะ
อ๋
ไหนดูดิ
อ
สี่แปดสี่สามแปดสามมา
อ่า
ไอสัตว์มึงดมกาวเมาส์ด้วยมือสั่นเลยที่หาย ไอสัตว์มือสั่นอยู่นั่นแหละ
ตื่นเต้นนะดิ
ดมกาวมาหรือเปล่าเนี่ยอะ มึงกระป๋องไหน ยี่ห้ออะไร สาม เค เหรอ
เรา
เกาเดี๋ยวแหละ ทำ
อ่ะดีๆมือโลกเลยชิบหายเย็นแม่ดูดิสั่นตาย
ตื่นเต้นจัดโอ้ เออ
ไปดูสิ
อ่ะ
อ่ะมาแล้ว
อ่า
หนึ่งหมื่นสี่สองร้อยอ่ะไหนโอเค
อ่านะฮะ
เดี๋ยวดูที่เงินออกไหม
อ่าออกอยู่ อ่า
นี่ รอเงินเข้าเงินจะเข้าทั้งหมดหนึ่งสี่สองหนึ่งห้านะ
อ่า
โอเค มือสั่นเหมือนขาดยาอะไรอย่างงี้ป่ะ
สั่นสั่นด้วยกันนะ
ไอ้สัตว์
ของขาดของขาด
โอ้ยหนออ่ะ
เออ
มือสั่น ตอนนี้เป็นตำแหน่งอะไร
บีโอแล้วฮะ
บี โอ โห
ใช่โอ้ยเขิน
ดูดูดู บี โอ เนี่ยรายได้รวมเท่าไหร่หนึ่งล้านหนึ่งแสนอ่าอ่าโอเค
หนึ่ง อ่าหนึ่งแสนหนึ่งสองล้าน
โอเคโอเคอ่ะ
อืมได้ได้ได้ไปล้านกว่าโอ้โหขอบคุณระบบมาก
เอาไม่มีใบโชว์เหรอยังแม่หาหาว่าปลอมอีกไอ้ตัด
คือแบบ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมายัง อ่าเดี๋ยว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 
ไหนดูดิเงินเข้ายัง
อ่า
จ่ายแล้ว
อ่าจ่ายแล้ว
เอาไม่มี เอส เอ็ม เอส เหรอ
เอส เอ็ม เอส
โอ้ย
E เอส เอ็ม เอส อยู่ในนี้ อ่า เมื่อกี้มัน
ไหนไหน
เอ้ยเอ้ยลอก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  <laughs> นี
โอ้ย ไอสัตว์โลกแล้วที่บ่ายไหน่เข้าแล้วเด็ก
เน่ทุกคนเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้เลย
หนึ่งสี่สองห้าอ่าโอเค
อ่าโอ้
ไปไป โอเค
ยขอบคุณครับโอ้ระบบ
โลกชิบหาย